อยากเห็นเธอเต้นเต้นเต้น baby เธอต้องเตรียมตัวพร้อมจะเด้งเด้งเด้งเอวบางๆทำให้หัวใจมันเร่งเร่งเร่งถ้าเธอยังไหวเราก็มาแดนกันต่อ อยากเห็นเธอเต้นเต้นเต้น baby เธอต้องเตรียมตัวพร้อมจะเด้งเด้งเด้งเอวบางๆทำให้หัวใจมันเร่งเร่งเร่งถ้าเธอยังไหวเราก็มาแดนกันต่อ
I don't wanna
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Mix Channel X ทู วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาอยู่กับในรายการ Mix Reaction ซีซั่นที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ในในใน อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว เป็น อี พี ที่สิบหกแล้วนั่นเองครับนี่ อี พี ที่สิบหกในวันนี้นะครับเราจะขอ แนะนำคุณผู้ชมมา Reaction เพลงเต้นนะครับ MNJTV Crappy Paper และ DMR นะครับ เรามาดูกันว่าเพลงเต้นจะเป็นยังไงครับตอนนี้ยอดดูประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คนดู เอ้ยคนกดไลค์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นนะครับ ลงเมื่อวันที่หกสิงหาคมนะครับ เรามาดูกันว่าเพลงจะเป็นไงเริ่มมาเลย
อยากเห็นเธอเต้นเต้นเต้น baby เธอต้องเตรียมตัวพร้อมจะเด้งเด้งเด้งเอวบางๆทำให้หัวใจมันเร่งเร่งเร่งถ้าเธอยังไหวเราก็มาแดนกันต่อ อยากเห็นเธอเต้นเต้นเต้น baby เธอต้องเตรียมตัวพร้อมจะเด้งเด้งเด้งเอวบางๆทำให้หัวใจมันเร่งเร่งเร่งถ้าเธอยังไหวเราก็มาแดนกันต่อ
I don't wanna go home, maybe one solo, twenty K, I'm go, go, getting down, whoa, whoa, yeah, you oughta know, you oughta know. Talking shit can suck my dick because you oughta know.
อยากเห็นเธอเต้นเต้นเต้น baby เธอต้องเตรียมตัวพร้อมจะเด้งเด้งเด้งเอวบางๆทำให้หัวใจมันเร่งเร่งเร่งถ้าเธอยังไหวเราก็มาแดนกันต่อ
ผมมีแต่ bang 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 เลยไม่เข้าใจคำว่าแฟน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 ถึงแม้ว่าใจของผมจะแมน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 เธอก็ไม่หันมาแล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 
Baby เธอเต้นหน่อยได้ไหมขยับสะโพกไปทางซ้ายใครจะไปรู้ว่าเธอมันร้าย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 ก็เธอมันชอบเอาแต่ใจ baby จะทิ้งฉันไปใช่ไหมถ้าเธอไปหาผู้ชายที่ไหนฉันคงต้อง bye bye bye
รักเธอไม่มีเวลาจะนับเงินให้ใจเธอไปสักพักนะอีกเดี๋ยวเธอคงต้องหายแต่ว่าตัวฉันเองไม่ใช่คนที่มันนักเลงพอเอาเวลาไปรักเพลง Baby เธอคงเข้าใจ อยากเห็นเธอเต้นเต้นเต้น Baby เธอต้องเตรียมตัวพร้อมจะเด้งเด้งเด้งเอวบางๆทำให้หัวใจมันเร่งเร่งเร่งถ้าเธอยังไหวเราก็มาแดนกันต่อ ถ้าเธอยังไหวเราก็มาแดนกันต่อ
ตอนนี้วีก็ได้จบไปแล้วนะครับผม เป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยนะครับผมนะถ้าคุณลองฟังดีๆแล้วมันจะเพราะมากเลยโย่ จะรู้ว่าเธอสมัยจีมากความที่อ่านยัง คือเพลงเพราะมากนะครับผม คือเป็นเพลงที่ แต่งขึ้นมาเพื่อให้ผู้ชมได้เต้นกันนะครับ เป็นเพลงที่ สุดยอดจริงๆนะผมยอมรับนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม อยากให้เธอเต้นเต้นเต้นเบ้เธอต้องการต้องการจะเต้นเต้นเต้น
อยากเห็นเธอเต้นเต้นเต้น Baby เธอต้องเตรียมตัวพร้อมจะเด้งเด้งเด้งเอวบางๆทำให้หัวใจมันเร่งเร่งเร่งถ้าเธอยังไหวเราก็มาแดนกันต่อ อยากเห็นเธอเต้นเต้นเต้น Baby เธอต้องเตรียมตัวพร้อมจะเด้งเด้งเด้งเอวบางๆทำให้หัวใจมันเร่งเร่งเร่งถ้าเธอยังไหวเราก็มาแดนกันต่อ
I don't wanna.